การเก็บเชือกแรงเยลบมันก็มีอยู่หลายร้อยวิธีดูไว้เป็นแนวทางนะ เมื่อเราขี้เชือกออกมาแล้ว อันดับแรก แบ่งเชือกเป็น3ส่วนนะแบ่งเชือกเป็น3ส่วน1ส่วนเอามาคล้องไว้แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยลูดไปให้มันเท่ากันชน ให้มันชนกันแบบนี้ นี่คือเชือก3ส่วน โดยประมาณนะไม่ต้องแบบ3ส่วนเป๊ะนะ เสร็จปุ๊บ เอามา1ส่วนนะแบ่งมา1ส่วน ก็จะเป็นส่วนนี้ หลังจากนั้นทบเข้าหากัน ทบไอ้ที่1ส่วนเนี่ย นี่คือ1ส่วนเนี่ยทบเข้าหากัน 2รอบ เมื่อกี้1รอบละ2รอบ มันจะได้ ลักษณะนี้นะจะได้ลักษณะนี้ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรา มือจับ1กำมือ นะ1กำมือเสร็จปุ๊บเอาเชือกเนี่ย มาเริ่มพันตั้งแต่ตรงนิ้วโป้เราไป เริ่มพันตั้งแต่นิ้วโป้เราไปโดยประมาณ กะเอาโดยประมาณ ไม่ต้องถึงกับแบบว่าเป๊ะขนาดนั้นเพราะว่ามันรูดได้อยู่แล้วพันเรื่อยๆ พันให้แน่นก็ได้ยิ่งแน่นยิ่งดีนะมันก็จะคงรูปแล้วก็พันไป พันเรื่อยๆ พันเรื่อยๆ เสร็จปุ๊บสอดเข้าในห่วงตรงข้างบนเนี้ย สอดเข้าในห่วงตรงนิ้วผมเนี่ยสอดเข้าไป แล้วมันจะเหลือประมาณนี้หลังจากนั้นให้เราค่อยๆลูดลงไป ลูดลูดลูด ลูดบิดบิดลูดบิดบิด เสร็จละ ไวไหมนะ ถ้าเกิดว่า เราไม่รู้ว่าความยาวเชือกขนาดไหนไม่เคยกะหรืออะไรยังไงเนี่ยพอเวลาเรา หมุนไปเชือกอาจจะเหลือมั่งหรือเชือกอาจจะไม่ถึงอาจจะหมุนได้ครึ่งนึงหรืออาจจะเหลืออีกเยอะนะมันก็จะเสียเวลาเราต้องมาม้วนใหม่นะ ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่จะไปเรียนหลักสูตรหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากแชร์ไปให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆอีกหลายๆคนได้ชมกันด้วยนะอย่าเก็บไว้ดูคนเดียวนะไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ